ไม่เอาของให้มันกินนะเพราะมันจะ
ใช่
เคยชินแล้วมันจะกิน พลาสติกเข้าไป
เราเห็นลิงแล้วนะครับ2ตัว และเราห้ามที่ขับเร็วด้วย
อ๋อนี่ที่ไหนอะนี่คือ
เพราะ
ไอ้นี่ครับภู อะไรนะพ่อ
ห้วยขาแข้งครับ
ห้วยขาแข้งครับภู
เป็นบ้านของสัตว์ป่าครับลูก ตอนนี้เราเจอลิง
มากินเนาะกินน้ำไหม
ต้นน้ำกินน้ำไหม เป็นบ้านของสัตว์ป่าช่วยมองสองข้างทางด้วยลูก อาจจะพบช้างหรือกระทิง
เขาไม่เอานี่ละไอ้นี่ด้วยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่เอาถนนมาอำนวยความสะดวกแบบว่าให้มันเป็นแบบป่าเลยอะ
จะได้วิ่งช้าๆใช่ไหม แต่ก็ดีนะ
ว่าถ้าลาดยางแล้วก็
ฮะ
มันจะไม่ใช่ธรรมชาตินะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับแม่ แต่เราเห็นลิงแล้ว
คนก็จะขับรถเร็วชนลิง
ครับชนลิง
พ่อถ่ายนี่รูป
ฮะ
รูป เฮ้ยแม่พาไดโนเสาร์มาผากวาง
นี่ไงตอนนั้นเห็นสัญลักษณ์กวางไหม ระวังสัตว์ป่าข้างถนนด้วยนะครับอย่าวิ่งเร็วนะครับ บางทีคนรักธรรมชาติบางคนโลกสวยอะ มาเที่ยวเขาใหญ่ก็ขับรถเร็ววูนเหยียบสัตว์ป่าตายเยอะเลย หมอล็อตที่ต้นน้ำบอกอะ
เนี่ยเหมือนเขาจะต้องการให้มันเป็นรักธรรมชาติอ่ะ
ครับ
เขาไม่ลาดยางเลยอ่ะ
แต่เราต้องออกก่อน6 โมงตอนนี้เราเสียค่าเข้าชมไป ทั้งหมด4คน70 บาท โอ้โห
ฮะ
70 บาทครับ4คน
ไม่บอกแล้วมีเด็ก
พ่อบอกว่าจะมีเด็กเล็ก2คน ขวบ2 เดือน
เมื่อกี้ก็นำเห็นลิงมันเดินบนต้นไม้
กับ 3 ขวบ 5 เดือน เห็นใช่ไหมครับ